จังหวัดลพบุรีจะประชุมกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนเพื่อบูรณาการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี อัยการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยก่อนเริ่มการประชุม ได้ทำพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่สำนักงานศิลปากรที่ สี่ ลพบุรี ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่สนับสนุนการประดับตกแต่งโบราณสถาน ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบเอ็ด แห่ง และพิธีมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ของสำนักนายกรัฐมนตรี จำนวน สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และแนะนำข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ สอง ท่าน ประกอบไปด้วย นางบันทิตาหมื่นพรหม พัฒนาการจังหวัดลพบุรี นายชูชาติ บุญศักดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลพบุรี หลังจากนั้นเป็นการประชุมรับทราบผลการดำเนินงาน ติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้แก่ ภารกิจด้านสังคม ภารกิจด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ และบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
สำคัญทางสังส่วนประชากรกลุ่มอื่นนี่แทบจะไม่มีใครเสียชีวิต สามเดือนขึ้นไป ก็ถ้าประสงค์จะ
ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นวัคซีนแบบ